เยอะกว่า ฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้องเห็นดิ เนี่ยทำไมยังไม่เห็นเรา
หัวแกบัง
โบสถ์กลางน้ำอ้าวเฮ้ยไม่ได้เปิด เปิดแล้ว โบสถ์กลางน้ำวัดหงส์ทองฉะเชิงเทราบางปะกง นี่ นี่ มาแล้ว มาด้านนี้ไปด้านนู้นนะ มาแล้วนี่ นี่โบสถ์กลางทะเลนะวัดหงส์ทอง
เห็นโบสถ์หมดไหม
เห็นดิบางปะกง วันที่ 9 ตุลาคม 2567 เห็นเปล่า เห็นไหม
เห็นโบสถ์ไม่หมด
เห็นไม่หมดเหรอ
เออเห็นได้แต่แค่สามประตูอะ
เพิ่งซื้อมาใหม่นะ ยังไม่รู้วิธีการใช้เท่าไหร่ นี่ต้องตั้งตรงนี้ แล้วเดินไปนี่ มันก็เลื่อนไปตามเราเลยนะอ้าวหันมาด้านทะเลมั่งนี่ฮะเออเดี๋ยวเดินข้างล่างถึงเข้าโบสถ์ถึงจะเข้าไปเจดีย์ได้ นี่ทะเลนะ วัดหงส์ทอง ฉะเชิงเทราบางปะกงติดเขต กับสมุทรปราการ วันนี้แดดไม่ร้อน <laughs> ไม่ถ้าใส่ถุงเท้าแล้วมันไม่ลื่นไง
นึกว่าเขากลัวกระจกเขาแตก
ใส่รองเท้าแล้วมันไม่ลื่น ผมมาถ่าย 3-4 ครั้งแล้ว
นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นโบสถ์
นะ
ตรงนี้เห็นโบสถ์เต็มไหม
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วตรงนี้
อ๋อเหรอ
เนี่ยโบสถ์เต็มเลยเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เห็นไหม
เต็ม
เออต้องโบสถ์เต็มตัวต้องโบสถ์เต็มหลังแต่มันจะเห็นสวยไงกลางน้ำ
เนี่ยเต็ม
เออเออเห็นเห็นเห็น
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เออเห็น ของแกจะเอาตรงไหน เออเห็น เออเห็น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 สวยเลย
เดินไปนู้นเดินไป
มาเดินไปมันก็ไปเห็นดิ
เอ้าเดินไปได้เห็นเจดีย์ไง
ไหนอะ
เดินไปดิ
นี่นี่นี่กันนี่กำลังสวย
นี่เห็นเจดีย์เห็นเหรอ
เออเห็นเจดีย์เลย
นี่เห็นเจดีย์ด้วยเนี่ย
เออนี่นี่เองนะเออ เออ เห็นไอ้คนเดียวนะไม่ได้เห็นนัดเลย
ก็บอกให้เดินไป
เดินไปมันก็ไปตาม
เดินไปก็เห็นสะพานไง
เออเดี๋ยวเราไปเดินทางนู้นนะ
ไป
ก็เนี่ยแค่นี้มาแล้ว
จับสองคนนู้นแล้ว
ฮะ
ไปจับเสื้อเหลืองแล้วไป เดินไป นี่มันตามแอดไปนู่นแล้ว
ไปไปทางนู้น
มาทางนี้
ไป
เฮ้ยมาทางนี้ มาทางนี้
ไป ไปเดี๋ยวตามไปน่ะไปแยกขึ้นไปบนนั้นเลยว่า
บอกให้มาทางนี้ เนี่ย นู่นโบสถ์กลางน้ำเห็นเปล่า นี่ชัดแจ๋วเลย
เออ
นี่เห็นเจดีย์ด้วยเห็นเปล่า
ไหนอะ เห็นไหมเออเห็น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 
เดินมานี่ เนี่ยมันตามมาแล้วเนอะเห็นเหรอ เนี่ยเห็นป่ะเราเดินมานี้ก็ตามมานี้นะ ตามแอดแล้ว
เออตามแล้ว
ตามแอด ลูกถ่ายคนเดียว
มันใช้ยังไง
ไปป่ะไปกันไปกันนานป่ะไม่ไปแล้วนะ หรือจะไป เดี๋ยวรู้ป่ะ ไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวขึ้นมาบนนี้ วัดหงทองบางปะกงฉะเชิงเทรา 9 ตุลาคม
เก้า
2567
เก้าไม่เจอบันได